ตามัวนะเป็นต้อลมนะคะ รักษาไม่หายนะคะ อยากแนะนำว่าสกายบริทดีจริงๆค่ะ ต้อลมที่เป็นตัวขาวๆอยู่หางตาของเราเนี่ยค่ะ หาย
เวลาเรามองแสงสว่าง เวลาเราเพ่งมาก ตาจะหยีแล้วก็เวียนหัว ตาเนี่ยคันตลอด บางครั้งก็นั่งอยู่ดีๆน้ำตาก็ไหล ไปเจอสกายบริทเนี่ยค่ะ ทานเข้าไปได้ประมาณ 4 วันนะคะ รู้สึกตาดีขึ้นใสขึ้น แล้วดิฉันทานแล้วรู้สึกดีจริงๆค่ะ รับประกัน 100% เลยค่ะ
ดิฉันมีปัญหาเกี่ยวกับ สายตายาวแล้วก็เป็นต้อลมค่ะ เริ่มทานสกายบริทมารู้สึกว่าสายตา มันชัดขึ้นนะคะจากที่เคยติดแว่น ตอนนี้คือไม่ต้องใช้แว่นขอแนะนำว่าของเขาดีจริงค่ะ
เป็นฝ้าเป็น จุดๆๆตาไหลตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย ไปกินยาไปดีขึ้นก็เลยไม่ยังไม่ไปลอกก็เลยไม่ลอกหรอก ทีนี้ก็ ดีขึ้นแล้วมองเห็นแล้วเดี๋ยวนี้